หลบครับ นี่โอ้โหเคาน์เตอร์ครับสวนครับถ้าไม่ตายปืนลำแสงพิฆาตมาแล้ว ก็พี่แว่นมาเลยพวกเราพร้อม
I'll cut you in an instant.
combo ปุ้งตูมหายไปเท่าไหร่ ครับ10 หลอดครับโหหมดหลอดเลย
It's over. Now that I've recovered,
เมื่อกี้บอลเลย20หลอด โดน combo
I think it's time.
สวัสดีครับมี Luckybear นะครับเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ แล้วนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับแล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย8ปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Solo Leveling นะครับ Arise นะครับ วันนี้จะมาพาผ่าน85คนถามมาเยอะนะครับคือบอสเนี่ยมันแท้ธาตุแสงครับเพื่อนๆจัดทีมตัวแสงไปเลยแค่นั้นเองแล้วก็ให้พระเอกซองจินอูมีอาวุธธาตุแสงด้วยนะครับ ตัวละครที่มีใช้ก็แน่นอนครับเพิ่งเปิดได้ตะกี้เองแบ็คยุงโฮนะ แบ็คยุนโฮแนะนำให้ใส่เป็น artifact ครับเป็นในส่วนเบรกนะมันจะต่อยเกาะบอสแบบ ไม่รู้อ่ะมีเรียกมาทีเดียวเกาะหาย 70% เลยอ่ะ นะครับให้ใส่เซตเบรกนะให้ใส่เซตเบรกนะครับ คือจริงๆเราสามารถดูได้ครับว่าตัวไหนควรใส่เซตอะไรไม่ควรใส่เซตอะไรนะครับจริงๆมันมีวิธีดูเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปดูนะครับเดี๋ยว ค่อยทำอีกคลิปนึงไปแล้วกันเนาะวิธีใส่ artifact ดู artifact นะครับ เห็นป่ะเพื่อนๆลองดู status ที่แนะนำได้ตัวละครเห็นป่ะพลังชีวิต อันนี้พลังป้องกันอัตรา critical นะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งก็เน้นพลังป้องกัน มันชื่ออะไรวะพี่แว่นหมี <laughs> จำชื่อไม่ได้ทุกทีเลยเอาว่าตัวนี้มันเน้นพลังป้องกันครับตัวมันจะถึกด้วยแล้วก็ตีแรงด้วยแค่นั้นเองครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเดี๋ยวมีดูชื่อแป๊บนึงนะขออภัยนะจำไม่ได้จริงๆว่ะชื่อเกาหลีเนี่ย <laughs> อะไรจุงจังจึงจัง แบ็กยุนโฮเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนไม่มีแบ็กยุนโฮก็เอาเป็นส่วนยูจินโฮมาก็ได้ครับแต่ว่าจะเบากว่าเยอะนะแต่ว่าใช้แทนกันได้นะครับจะบอกว่าใช้แทนก็ไม่ได้แหละแต่มันก็ใช้ได้ไง แล้วก็ตัวธาตุแสงตัวหนึ่งก็คือโจยุฮาวันนะครับปั้นมาได้เลยเน้นตัวธาตุแสงแล้วก็อีกตัวหนึ่ง SI ตัวหนึ่งก็คือคิมซอครับคิมซอตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะ แต่ถ้าเกิดมีแบ็กยุนโฮก็จบเลยครับต่อยเกาะบอสแตกเสร็จแล้วก็ลงมาเอาฮาวังดกชูต่อยก็ไปอีกที แล้วก็เอมม่ารอเลนก็แรงครับตีหมู่วงกว้างมันจะเคลียร์กีกี้ดีมาก แต่ตอนนี้หมียังไม่ได้ใส่เซตไอ้นี่นะครับพลังชีวิตนะของเอมม่านะแต่ว่าหมีไปใส่เซตคีแทนเพราะว่าพลังชีวิตหมียังเซตไม่ครบเลยนะก็เลยมาใส่อย่างนี้ไปก่อนนะครับ ใส่ เบรกนะครับอันนี้ก็ตอนนี้เซตป้องกันยังไม่ถึงครับเลยใส่เซตโจมตีไปก่อนประมาณนี้นะครับ ต่อไปพี่พระเอกซองจินอูนะครับให้ใส่เป็น อาวุธธาตุแสงครับ
Let's try.
ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีปืนแสงก็สามารถเอานี่ได้ครับนี่เห็นไหม มีดแสงดาบแสงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นแสงเห็นไหมครับใส่มาเลยครับแสง2อันแค่นั้นเองยังไงก็ผ่านนะ หรือว่าธนูแสงก็ได้ครับธนูแสงก็ได้ขอให้เราชนะทางทุกบอสตัวนี้ ต่อไปนี้เพื่อนๆจำหลักการตีเลยทำยังไงก็ได้ให้เรา ทั้งตัวละครตัวรองอีก3ตัวแล้วก็อาวุธของพระเอกอ่ะควรจะชนะธาตุทุกตัวแค่นั้นเองครับจบเลยง่ายๆแค่นี้หลักการ status หมีเน้นกำลัง194นะเพราะว่าบอสมัน2ตัวมันค่อนข้างจะเลือดเยอะมากครับเป็นไปได้ควร ปัญหาคือมันไม่ใช่ตัวเราตายปัญหาคือเวลาหมดซะมากกว่านะประมาณนี้นะครับ artifact ของพระเอกมีใส่เป็นเซตพลังโจมตีไปเลยใส่4ชิ้นไปเลยครับแต่ถ้าหาทอง4ชิ้นได้ยิ่งดีเดี๋ยวไว้ทำค่าอัตรา critical เยอะๆค่อยไปใส่เซต critical ครับแต่ตอนนี้ critical น้อยไม่แนะนำให้ใส่เซตอัตรา critical ก่อนตอนนี้นะประมาณนี้นะครับ เอาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นกันเลยดีกว่านะครับ นี่วันนี้มีงานจ้างเกมหนึ่งยัดด้าหมียังไม่ได้ไปทำเลย <laughs> เขาถามว่าคุณหมีเมื่อไหร่จะลงตอนนี้ต้องบอกว่าติด Solo Leveling โคตรเลยนะแม่งเกมอื่นไม่ได้เล่นเลยชิบหายแล้ว โดยที่รูปการตัวละครหมีก็จะลงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าเพื่อนๆดูซ้ายล่างเห็นป่ะมันจะบอกว่าธาตุที่แนะนำคือธาตุแสงเห็นไหมเราก็จัดตัวธาตุแสงแล้วก็อาวุธธาตุแสงไปโอกาสจะชนะเยอะกว่าจริงๆนี่อาวุธนี่หมีควรเปลี่ยนเป็นแสงนะ ตอนนี้ไม่มีนะตัวรองไม่มีก็ใส่อย่างนี้ไปก่อนนะครับ เรามาดูสถานการณ์เล่นกันเลยดีกว่านะครับ จินอูให้เปลี่ยนเป็นปืนแสงครับแล้วก็ยิง damage จะแรงกว่าเพราะชนะทางนะครับประมาณนี้แต่พลังโจมตีมันคิดจาก2อันรวมมันที่นี่ฉันมา แล้ว
I'll end this quickly.
เรามาจบเกมนี้กันเลยดีกว่านะ โอ้โห เสียงยังหล่อเลยนะ ลุยครับพวกเรา อันนี้แนะนำว่าให้เล่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกัน นะ
Time to warm up.
เฮ้ย
Time for a counterattack.
หลบครับ เคาน์เตอร์ ครับ
It's no use.
ปึ๊กเข้าไปครับเสร็จแล้วเป็นไงครับดาบมูรามาสะนี่เสร็จแล้วเปลี่ยนเป็น ปืนครับปึ๊กเสร็จแล้วลงมาเลยครับครับ
This is the end.
ใช้ตัวละคร เอาเฮียหมีไม่ได้ดูตัว
I'll crush you. You think I'm going to miss?
เสร็จแล้วปืนยิงเห็นไหมปืนนี่ damage ดอกละพันเลยเห็นไหมเพราะว่านี่ ครับสวนครับปุ๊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 บเฮียบอลไปไหนวะอ๋อเอ้ย
You can't avoid it.
ชว
I see it all too slow.
บเคาน์เตอร์ครับ ไปยังเข้าไปครับโดนจุดเข้าไปโดนเบรกเข้าไปครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมบอสโดน เบรกเนี่ยบอสเกาะจะแตกแล้วเห็นไหมไอ้นี่ลงมาปากเบรกเลยเห็นไหมครับ
Time for a counterattack.
อันนี้ไม่ต้องถามครับว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนะครับเก่งแน่นอนนะ
Target located. Red flower technique type 1. Falling plum blossom.
ปืนยิงครับปึ้งอึ้งโอ้โหดอกละ12,000ครับรู้เรื่องเลยบอสอะไรไม่มีโดนครับเรายิงไกลอยู่แล้ว
I'll crush you.
นี่ครับตายไปตัวแล้วเห็นไหม พี่แว่นลงมานี่คือแตกเลยครับแรงมากนะ
This is the end.
เฮ้ยอะชวบ ยิงครับ เนื่องจากว่าบอสมันเป็นธาตุมืดเหมือนกันนะ ครับเราก็ใส่ได้เลยนะครับ
It's over. Tearing through.
ย่าคือเอาละครับ มาเลยพวกเราปัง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  เนี่ย เกาะบอสจะแตกเร็วไหมครับ
I see it all.
ดู ดิ
It's no use.
เกาะบอสจะแตกแล้วหนึ่งสอง damage ครับลงมาไปยัง มูรามาซะคือ หลบ ครับนี่โอ้โหเคาน์เตอร์ครับสวนครับถ้าไม่ตายปืนลำแสงพิฆาตมา
Time for a counterattack.
แล้ว ก็พี่แว่นมาเลย
I'll cut you in an instant.
พวกเราพร้อม combo ปุ้งตูมหายไปเท่าไหร่ ครับ10 หลอดครับโหหมดหลอดเลย
It's over. Now that I've recovered,
เมื่อกี้บอลเลย20หลอด โดน combo พระเอกไปครับปืน ultimate ลำแสงนะ
I think it's time to move on to the next stage.
ปืน ultimate ลำแสง บวกพี่แว่นเปี้ยงเดียวหายเลยครับ คราวนี้สมควรเป็นตัว tier S ไหม อันนี้เพื่อนๆลองไปดูนะไอ้2ตัวนี้สมควรไหมหมีจะบอกว่าก่อนหน้านี้หมีเปิดไม่ได้หมีเล่นผ่านแต่ว่าหมี
You're an unworthy opponent.
โอ้โหตึงมากเลยนะ ถูกการโจมตีต่ำกว่า13ครั้ง เอาแค่นี้แหละครับพี่ขอผ่านก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวไปบอกเดี๋ยวบอกชื่อไอ้สองตัวนี้พี่ลืม พูดจริงๆนะจำชื่อสองตัวนี้ไม่ได้จริงแม่ง ชื่อเกาหลี คือปกติหมีเป็นคนความจำดีนะก็ดูจากที่หมีทำเกมเยอะก็ได้แต่ว่าชื่อเกาหลีนี่หมีจำไม่ได้ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูครับว่าแบ็ค ยุนโฮเนี่ยกับ พี่ฮาวังเนี่ยสมควรเป็น tier S หรือเปล่าอันนี้เพื่อนๆลองไปดูได้เลยครับ skill แรงมากไม่อย่างเดียวเพื่อนๆพยายามไปทำ defense เยอะๆนะบวก defense เยอะๆเปี้ยงเดียวหายแน่นอนนะครับ แล้วก็แบ็คยุนโฮอย่าลืมไปใส่เซตเบรกด้วยนะลงมาคือเกาะบอสหาย 70% แล้วต่อไปนี้บอสเกมไหนจะผ่านง่ายหมดเลยครับตัวอะไรก็มาเหอะหน่อยปุ๊บเดียวแตกเราก็ลุมกันเบรกแป๊บเดียวจบเลยนะครับขอให้คนเล่นเกมSolo Leveling Arise ยังมีความสุขนะครับมีใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ